เกาะแก้วเจดีย์สวรรค์แห่งแรกของโลก การสร้างเกาะแก้วเจดีย์สวรรค์นั้น ก็เพื่อไว้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และยังเป็นการระลึกถึงการสร้างวัดครบ4 รอบวัดพระธรรมกาย ในวันมาฆบูชา พุทธศักราช 2561 ที่ผ่านมา พระเจดีย์นี้ประดิษฐานภายในอาณาเขตพื้นที่ 196 ไร่ ภายในวัดพระธรรมกาย แทนตำแหน่งหอเทียนเดิม ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างอุโบสถ และมหาวิหารคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง สาเหตุของการตั้งชื่อพระเจดีย์นี้ว่าเกาะแก้วเจดีย์สวรรค์ ก็เพราะอยากให้มีความหมายที่ทำให้ผู้ฟังนึกถึงธรรมะ เพราะคำว่าเกาะก็เปรียบเสมือนการที่มนุษย์มีชีวิตเหมือนการว่ายน้ำอยู่ในทะเลแห่งทุกข์ ซึ่งจำเป็นต้องมีที่เกาะเพื่อจะได้ว่ายหรือพยุงตัวขึ้นฝั่งให้พ้นภัยจากทะเลแห่งทุกข์ได้ ส่วนคำว่าแก้วก็มีความหมายเหมือนคำว่ารัตนะ ซึ่งรัตนะเหล่าใดในโลกนี้และโลกอื่นสู้พระรัตนตรัยไม่ได้ ฉะนั้นเกาะแก้วจึงหมายถึงการมีพระรัตนตรัยเป็นที่ยึดเกาะ เพื่อให้พ้นจากทะเลแห่งทุกข์ในสังสารวัฏ นอกจากนี้คำว่าเจดีย์สวรรค์ก็หมายถึงพระเจดีย์นี้ได้จำลองแบบมาจากสวรรค์ เพื่อให้คู่ควรสูงส่ง เหมาะสมกับการเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ส่วนบนยอดองค์เจดีย์ประดับด้วยสิริปทุมทิพย์ ซึ่งหมายถึงดอกบัวสวรรค์อันเป็นที่มานอนแห่งโภคทรัพย์ จะเห็นว่าคำที่เป็นส่วนประกอบชื่อพระเจดีย์ล้วนเป็นคำมงคล ที่ทำให้ผู้ฟัง ฟังแล้วตามตรึกระลึกถึงบุญ เกิดความสุขปลื้มอกปลื้มใจ ที่ได้สร้างเจดีย์ที่สวยงาม มีนามไพเราะ ควรคู่กับการถวายเป็นพุทธบูชาอย่างแท้จริง